สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องครับ สวัสดีครับ วันนี้เรามาทำอะไร
ซื้อหมู มาซื้อหมูไปให้ ทีมงาน
มื้อนี้เป็นวันหยุดวันพักแรมเนาะแต่ตอนนี้ทีมงานกำลังตั้ง
หมูย่าง
เวทีอยู่เพื่อซ้อมตอนเย็นนะครับ กับสคริปต์ใหม่โชว์ใหม่พี่น้องฝากเข้ากลุ่มนู้นนะครับ139 บาทนะครับบัญชีเดิมเมืองไทยเดิมทักไปที่สาวน้อยเพชรแพงแฟนเพจมาเดี๋ยวเขาจับเองให้เจ้าของถือกล้อง เดี๋ยวมาเบิ่งว่ายี่ได้อีหยังไปฝาก ทีมงานนะครับ ตอนนี้เราอยู่ที่แมคโคร 101 หมูอยู่เลย
อืม นั่น
เครื่องในอย่างนี้ดีๆเลย
โอ้เต็มเลยเออ ลิ้นมื้อนั้นก็แซ่บเดะ
เออ แต่คลิปนี่คือประทับใจมาก ถ้ามือจังที่เพิ่นจะได้ กินแบบเมนูพิเศษ ที่โค้งก่อนอันดับแรกอะ เขาเอาแบบซับแล้วเพื่อเอาแบบแห้งๆ
ค่อยบ่ได้ไปซ้ำยาก
นะ แต่นี่มันมีปลายสุดมีอย่างไรล่ะ
แล้วแต่ เอาแผ่นนั้นก็ได้
แบบนี้เลยเนาะ
อืม
เออ ยกแผ่นเลยพี่น้อง
แผ่นเดียวก็พอมันหลายโพด
เออ
เอาอย่างละหน่อย แต่อันนั้นมีแต่เนื้อเนื้อเลย
นี่เลยทุกคน ใช่ละรถเข็นเข้าไปเลย
พู้น อันนี้เนื้ออิหยัง
เครื่องในคนละราคาเนี่ย
แม่น
เห็นบ่ใส่รวมกันบ่ได้เห็นบ่
บ่ได้ ใจคือบ่เห็นป้าย
แนะนำนะครับสำหรับคนที่บ่เคยกินเครื่องใน ม้ามย่างหรือแบบว่า ผู้ใดถึงเลขเนี่ยพี่น้อง ทะเบียนรถอีหลาจับรวมกันถึงจนได้69นะครับ ผู้ใดถึงเลขคอมเมนต์มาเลยครับ อย่างละนิดละหน่อยหลายโพดบ่เนี่ยเพราะว่ามันหลายอยู่ดิ ทำอะไรหรอก อันนี้ก็ย่างเสียบ แต่ยังไงนี่ นอกจากทำพะโล้แล้วก็ย่างกระเทียมครับ ดูก่อน
ลอง
ตอนนี้เขาก็ได้ซี่โครง ได้ม้ามได้ใส่เงี้ ได้ใส่อ่อนได้ลิ้นหมู โอ้กินเป็นกระแทกกินบ่
อิหยัง
ชิด
บ่
ฮะ
บ่
เอาชิดบ่
บ่เอาเนื้อบ่
อย่างเงี้ย ลูกชิ้นฮอทดอกไหม เอาบ่
บ่
โอ้ยพออยากกินลูกชิ้นธรรมดาบ่ค่อยมักกินหรอกแต่ว่ามื้อนี้อยากกินลูกชิ้นฮอทดอกเอาบ่ อีกเมนูหนึงคือต้มยำหางหมู ขาดบ่ได้เดี๋ยวหาหางหมูก่อน
มันอยู่ในตู้แช่
บอก
นี่
อยู่ทั้งพุ่นบอก
บ
อยู่ทั้งพุ่นก็มีนะ
่
บอก
บ่
หาหางหมูก่อนมาเนี่ย นี่พี่น้องแนะนำนะครับ หางหมู หางหมูแช่แข็งเอาไปต้มยำนี่ สุดที่ดีไม่ได้สดน้ำ
อุ๊ยมื้อนั้นเอาไปสามถุงจนเหลือ
เมื่อนั้น สามถุงมันเหลือเนาะต้องสอง
แม่นเหลือถุงหนึ่งอะ
เดี๋ยวเพิ่งหางหมูออกก่อน นี่ เดี๋ยวพระเอกกับม้าหมดแรง ไปเฮ็ด
อืมแล้วสิมีคนอื่นกินนำบ่ล่ะเอาไปอีก
กับข้าว ฮะ
มีคนมากินนำอีกบ่
กับผมมีแล้วกันนี่ก็หลายแล้วดิ ก็มีก็หลายแล้วดิ
เอาเนื้อนำบ่ เนื้อหมูอะ
เนื้อยัง เนื้อหมูอ่ะ
อันนี้บ่มีเนื้อเลยเดะมันมีแต่ซี่โครงมีแต่
เอาเลย นี่บ่
บ่ แต่ว่าเอาเนื้อ
บ่เนื้อแท้ๆเขาบ่ค่อยกินแล้วเขามีแบบนี้แล้วก็จะเป็นแบบประเภท ติดหางติด อันนี้ราวนมมันบ่เนี่ย เออราวนมนี่ ได้คิดอยากลูกชิ้นบ่เท่า เนี่ยนี่แหละ บ่ สามขั้นเทียมเตรียม ครับโอเคครบแล้วไปคิดตังค์เขา นี่แหละครับวันหยุดของทีมงานเราก็ได้ ประมาณ เดี๋ยวไปหาพัก ครับ ต่อไปกับผักเนาะนี่เอียงข่าตะไคร้ใบมะกรูด
เนี่ย
ข่าตะไคร้ใบมะกรูด มะนาวพริกต้นหอมผักชี เอานี่เนาะ
อืมเอานั่นล่ะ
มีแต่เครื่องต้มยำมันนี่ก็มีแต่จิ้มแก้วมันบ่นี่
แม่น พริกเหลือบ่น้อพริกก็ซื้อทุกมื้อเลย
พริกหน่อยอยู่เด้อบ่พอ หอมกระเทียมเด้หอมกระเทียมมีอยู่บ่
กระเทียมซื้อแล้วเมื่อวาน แต่หอม
ครับ
นี่ นะหอม
มื้อนี้เป็นมื้อความสุขของทีมงานครับ ต้นหอมผักชี แพงเนาะ กันเข้าห้างเราแพงเนาะ ปกติไปหาซื้อตลาดกัน
นี่ไงเอา น้อยๆนี่ก็พอบ่ได้ใส่เบิด
บ่ ได้หลายเอาไปไว้ติดจิ้มกิน สดน้ำเนาะ ใบกะเพราเด้
จากบ้านนะ
20
ไปเกะกะเพิ่น
เป็นสัตว์เนื้อแดงเนี่ยถูกมากแต่ว่าเป็นผักนี่บางทีราคา สูงเลยจังหน่อยแต่ก็สะดวกแค่ยี่ออกแค่นี้ไปตลาดกันเปลืองน้ำมันอีกคือเขา
มันบ่มีพริกแดงอ่ะ
พริกแดงไหม
บ่แดง นี่อ่ะ บ่แดง
เออนี่เลยนี่ก็ได้โอเค
เพราะว่าซื้อทุกมื้อเลยพริกอะน่าสิเหลืออยู่วานนี้ก็ซื้อ
ครับ
บักนาวเอาบ่ คือมีแต่ถุงใหญ่ๆแท้
ตั้งกันหมดเนี่ย
อันนั้นมีบาร์โคดแล้วแต่อันนี้น่ะบ่มี อ๋อนี่ก็มีนี่ก็มีได้แล้ว คือมีแต่ถุงส่ำนี้เลย
มะนาวแผ่นเล็กเล็ก มามวนมาซื้อต้องกันพี่น้องครับอยู่ตลาดเมกาเซฟนะครับสำหรับคืนพรุ่งนี้
เอาหยัง มีแล้วบ่ต้องเอา
หอมแดงไหม
อ๋อหอมแดงบ่ได้ซื้อมา ใหญ่โพด
เนี่ย ซื้อมาอันนี้มันเป็นอันนั้นเป็นขวดเล่นไม่ได้เป็นอันเป็นอันครับ นี่แหละ เดี๋ยวไปชิมไว้ กระเทียมมีอยู่จำได้ว่ากระเทียมมีใช่ไหม นี่คือเก็บภาพบรรยากาศในความสุขครับหลังห้างผมบอกแล้วว่าถ้าเป็นมือวันหยุดแต่ว่าทีมงานแบบยังมา แต่ว่ามันหยุดดูไม่ได้เด้พี่น้อง <laughs> ใส่ละ
มันถุงใหญ่อะมีแต่ถุงพู้นล่ะ นี่เด้นี่
เออ
ต้องสั่งบ่ เอ้าคือหน่วยน้อยกับหน่วยใหญ่อันนี้แหม
น้อยๆทีละทีละ
อ๋อนี่เด้เพิ่นเฮ็ดไว้อยู่น่ะมีถุงน้อยกับถุงใหญ่
นี่ครับ พวกนี้บาร์โค้ดได้ทั้งที่เลยที่
พี่นนท์แต่อันนี้ก็ยังมีน้ำกว่านี้ล่ะ
บ่เสียบน้อยๆอย่างเงี้ย
เด้
โอ้แซลมอนก็คือขายที่นี่เนี่ย แบบนี้จริงเนี่ย ป้า1,400สุด
บ่แม่น700
เนี่ย
1,400 1.4
โอ้น้ำหนัก 700โอ้ ให้พอคนละสองคำไปเลย
คือบ่แดงปานใด ต้องแดงกว่านี้บ่
ปลาแซลมอน
ในกล่องมันแดงกว่าตั้งใจ
ยังอีกเนาะ
ครบแล้ว
จบแล้วไปคิดตังกัน
ไป
เครื่องดื่มเดี๋ยวเขาไปหาซื้ออยู่ เขายังทั้งไหนทั้งไม่บอก
แม่นไปเราต้องไปคิดทางหน้าพู้น
ฝากพี่น้องนะครับโอ้เมื่อคืนนี้ นะครับผู้ใดได้ชมสาวน้อยลำเพลินโชว์นี่นะครับ ถือว่า ออกมาดีเลยนะครับทั้งระบบแสงสีเสียงทั้งการแสดงครับ ถือว่าเกินคาดนะครับขอบคุณกำลังใจ นะครับเมื่อคืนนี้บอสโจแล้วก็ไล่สดให้พี่น้องชมฟรีคนเกิดชมเป็นหมื่นเลยครับ มีการมีงานอย่าลืมนะครับ0619393915ทั้งสองวงเลยครับ วงหนึ่งวงสอง <laughs> พี่สาวอีกแล้ว พี่น้องกับพัดมักเลยดิ
โอ้มืดแล้ว
ต่อแถวเลย
อะไรก็ต่อโลด
เดี๋ยวต่อแถวนี้ไป
<chuckles>
ฮะ
อยากซื้อขนมอะ
เอาสิให้ผมถามพี่ดอกเนี่ยเมียเจ้าใจดีคือเมียข่อยบอกเสียพาไทยคลิปผู้สาวสิเขาเป็นคนอื่นข่อยยังบ่ฆ่าทิ่มดิ เฮ็ดคอนเทนต์จังซี่แหม อันนี้ เอ๊ะคือใจดีให้ถามใจเนี่ยว่าเป็นจังได หลายคนก็อยากถามอยู่ด้วยว่าเอ้าแม่บีคือบ่ให้เนี่ยแต่เราก็ติดตามมือเฉียวเนี่ยว่าสิ เฮ้ บอกเพิ่นไปติว่า เดี๋ยวบอกพี่น้องไปติว่า บีฮักแล้วหลาย้จ้าว่าเสียเร็วๆเร็วๆบอกไป
โอ
เออ ไปเร็วๆ
แล้วไว้
เออเอาไปติดรถไว้กินเนี่ย
มันเป็นท้องน้อยๆนะ
บอกเพิ่นที
ไอคิวยังกินเลย
บอกเพิ่นไปที บีฮักแล้วหลายจ้าเพิ่น สิได้บ่กล้าจมซะนะ
โอ้ย สิมาจมหยังก็สิมามักหยัง
เอา เกิดว่า คลิปนี้ก็อีฝากพี่น้องก็เพียงเท่านี้เดี๋ยวไปฮอดหน้างาน
แล้ว
เดี๋ยวถ่ายให้พี่น้องเบิ่งใหม่นะครับอย่าลืมเข้ากลุ่มปิดนะครับพรุ่งนี้ วันที่17นะครับ139 บาทบัญชีเดิมไม่เคยเดิมทักไปที่สาวน้อยเพชรแพงแฟนเพจ นะครับบัตรเนาะคลิปนี้ฝากพี่น้องคำนี้นะครับอยู่ดีมีแรงสุขภาพ ร่างกายแข็งแรงร่ำรวยทุกคน